สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่กันในงาน IFRA สองพันยี่สิบสาม ค่ะ International Franchise License and Business Concept Expo สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยงานนี้นะคะก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ก็น้องว่าเล่ารายละเอียดดีคะว่างานเนี้ยมันคืออะไร
ค่ะก็คืองานนี้เนาะจะเป็นงานมหกรรมแฟรนไชส์ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆในเอเชียเลยค่ะ จะมีแบรนด์เข้าร่วมมากมายทั้งจากแบรนด์อินโดนีเซียเอง มาเลเซียแล้วก็ประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะ ในส่วนด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็น local brand อินโดนีเซียค่ะ อันนี้เลยก็เริ่มจากอัลฟามาร์ทค่ะ ก็จะเป็นมินิมาร์ทที่เป็นอันดับหนึ่งของอินโดนีเซียเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านนู้นเองก็จะเป็นอาหารค่ะ เป็นสตรีทฟู้ดของที่นี่ก็คือจะเป็นโคเบอร์บีค่ะ ซึ่งจากบรรยากาศนะคะ เราก็จะเห็นกันว่าอย่างช่วงเช้าเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่เราพอจะถ่ายวิดีโอได้เนอะว่าเนอะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเออช่วงเย็นไปกว่านี้เราก็จะไม่สามารถถ่ายได้แล้วเพราะว่าคนแน่นมาก
แน่นมาก ได้งั้นเดี๋ยวต่อไปว่าพาไปชมอ่ามาเลเซีย pavilion กับไทย pavilion ข้างในกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ามาเลเซีย pavilion กันแล้วนะคะ แบรนด์ส่วนใหญ่ของมาเลเซียที่จะมาที่นี่เนาะก็จะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับ education ค่ะ แล้วก็อาหาร ตรงนี้เช่นอย่างที่เราเห็นได้ก็จะมี Smart Leader Kit ค่ะ มี Global Art ที่เป็นแบรนด์ education ของเขาเนาะ แล้วก็จะมีพวกอาหารเป็นพวกอ่ามิงนงโตโบกีค่ะ กับ ยู เอ็น Pizza ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในส่วนของตัว Thailand Pavilion แล้วนะคะ ก็เป็นบูธของแบรนด์ไทยค่ะ โดยงานนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานค่ะที่แฟรนด์บิดนะคะ ได้มีโอกาสนำแบรนด์ไทยที่มีศักยภาพค่ะมานำเสนอแก่ผู้ลงทุนชาวอินโดนีเซียกันค่ะ โดยภายในงานนะคะแฟรนด์บิดจะนำแบรนด์อะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่แบรนด์ Mango Mania เลยค่ะ พี่แพนช่วยแนะนำหน่อยค่ะ แบรนด์ Mango Mania เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ Mango Mania นะคะ เหตุผลที่เราเอามาเนอะก็เป็นแบรนด์ไทยที่ชนะรางวัล Best Export Franchise ค่ะ จากกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ แน่นอนว่ามีมากกว่า ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทย แล้วก็ยังมีสาขาที่เวียดนามฮ่องกง แล้วก็อินเดียแล้ว เราจึงคิดว่า เอ้ย ด้วยระบบการจัดการ แล้วก็โลจิสติก supply chain ต่างๆของ Mango Mania เนี่ยมีความพร้อมเข้าสู่ตลาดในระดับสากลเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็มาพูดถึงสินค้ากันบ้างนะคะ จุดเด่นของสินค้าตัวนี้เลยอ่ะเราอยากโชว์ความเป็นไทยด้วยการที่เรานำแบบเหมือนอ่ะตัวข้าวเหนียวมะม่วงที่เราก็รู้กันอยู่แล้วเนอะว่าเป็นแบบเป็นขนมที่เป็นเรียกว่าเป็น traditional ของเราเนี่ยนำมาทำให้ฟิวชั่นมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการนำสินค้าไทยเมนูไทยเนี่ยเข้าสู่ตลาดโลกค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เราไปบูธหลังจากที่เราไปบูธแมงโก้กันมาแล้วเนาะเราก็มาดูกันว่า เอ้ยเราเอาแบรนด์อะไรกันมาบ้าง ก็เริ่มด้วยพิกาชูเลยค่ะทำไมเราถึงเลือกแบรนด์พิกาชูมาคะ
ค่ะพิกาชูเนาะเขาถือว่าเป็นแบรนด์ shoe specialist ค่ะ ซึ่งสามารถนำอ่าทำตัวไส้ต่างๆ ได้ทันช่วงทันสมัยทันเทรนด์ค่ะ อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ mint choc มันฮิตอ่ะเขาก็มีทำ mint choc หรือว่ามีไส้ที่อ่าสามารถ represent ความเป็นไทยได้ เช่นเส้นเอ่อไส้ชาไทย ไส้อ่าตัวไข่เค็มค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็คิดว่าอยากจะนำแบรนด์นี้เนาะมาเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าค่ะ
ต่อไปที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์โยโกรุโตะเลยค่ะ ว่าคิดว่าแบรนด์โยโกรุโตะน่าสนใจ แล้วก็ตอบโจทย์ตลาดอินโดนีเซียยังไงคะ
ค่ะจากการเดินในงานเนาะแล้วก็สำรวจตลาดในห้างต่างๆค่ะ ที่เนี่ยเขาฮิตทานโยเกิร์ตกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นโยเกิร์ตแบบเป็นถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้ง เพราะฉะนั้นอ่าถ้าเกิดว่าเรานำตัวสมูทตี้โยเกิร์ตมาเนี่ยว่าว่ามันจะต้องกระแสตอบรับดีแน่ๆ เพราะว่ามันสามารถ take away แล้วก็เดินดูดไปได้เลย
ค่ะ ก็เรียกว่าแต่ละแบรนด์ที่เรานำมาก็น่าสนใจ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ก็ยังมีอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเราแนะนำต่อเนาะ
ค่ะ แล้วในส่วนของแบรนด์ดาด้ารวมแซ่บล่ะคะพี่แพน
ในส่วนของดาด้ารวมแซ่บที่แพนมองว่าน่าสนใจเนาะก็แน่นอนแหละว่าใครถ้าใครเป็นแฟนของอาหารไทยอ่ะก็ต้องรู้จักสินค้าประเภทยำส้มตำเป็นอย่างดีซึ่งแค่พูดก็น่าจะน้ำลายไหลแล้ว นอกจากตัวสินค้าที่น่าสนใจแล้ว ดาด้ายังมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของระบบแล้วก็ supply chain ต่างๆของเขาค่ะ เรียกซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีความพร้อมมีกำลังการผลิตรวมถึงระบบการจัดการการขนส่งต่างๆ ที่พร้อมออกสู่ตลาดต่างประเทศได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ แล้วแบรนด์ต่อมาแบรนด์เด็ดกะเพราล่ะคะ
ในส่วนเด็ดกะเพราแน่นอนแหละว่าถ้าเรานำสินค้าไทยแบรนด์ไทยมา แล้วเราไม่เอาสินค้าแบบผัดกะเพรามา ก็เหมือนลืมของไว้ที่บ้านเนาะซึ่งแบรนด์เด็ดกะเพราเองก็เป็นแบรนด์ผัดกะเพราแบรนด์หนึ่งที่มีระบบที่ค่อนข้างพร้อม มีจำนวนสาขาที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รูปแบบการลงทุนก็ถือว่าไม่ยากค่ะ ก็เหมาะกับการนำมาขยายสู่ตลาดต่างประเทศค่ะ ในส่วนแบรนด์ต่อไปเนาะหมูทอดติดฟัน อยากถามว่าค่ะว่าพอดีเห็นว่าเป็นหมูทอดประเทศที่เนี่ยค่ะเขาไม่ต้องใช้ฮาลาล certificate หรอคะ
เออประเทศนี้น่าใช้นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยจำนวนประชากรเขาเนาะเยอะมากมีอ่าหลายร้อยล้านคนเลย ซึ่งจากหลายหลายร้อยล้านคนเนี้ยอ่าจะมีประมาณ สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะที่เป็นผู้นับถือศาสนาอื่น ตรงเนี้ยถือว่าเราอ่านำเสนอสิ่ง product ใหม่ๆให้กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารอ่าเป็นร้านปิ้งย่างหมูย่างเกาหลีที่เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะคะ ขายได้แล้วก็ขายดีขึ้นห้างด้วย ส่วนอ่าจุดแข็งของหมูทอดติดฟันละกัน การขยายสาขาของเขาอะค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเปิดเป็นร้านอาหารในห้างเท่านั้น ด้วยความที่มันเป็นสตรีทฟู้ดอะค่ะสะเราสามารถอ่าขยายไปในเป็นรูปแบบ take away ได้ค่ะ เป็น kiosk
แล้วตัวสินค้าค่ะมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
อ่ะอันเนี้ยเขาอะเป็นอ่าหมูทอดเนาะแล้วก็ไก่ทอด ซึ่งตัวหมูทอดเนี่ยใช้น้ำปลาแท้ของไทย มันสามารถ represent ความเป็นไทยไปได้เนาะแล้วก็เสริมสร้างอ่าเอกลักษณ์ของอาหาร ถ้าเกิดว่าเอ่อลูกค้าที่นี่ละกันได้ลองทานอะไรเงี้ยจะต้องติดใจแน่เลย
อ่า ค่ะ อ่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แบรนด์สุดท้ายที่เห็นนะคะ Porter House Steak and Burger House ค่ะอ่าตรงนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะว่า
ค่ะก็แบรนด์นี้เนาะจะเป็นอย่างที่บอกเลยเป็น Steak and Burger House ก็คือเป็นการนำเอาอาหารนานาชาติมาอ่าผสมกับความเป็นไทยฟิวชั่นค่ะ อย่างเช่นอ่าซอสจิ้มแจ่วซอสผัดไทย หรือว่าซอสต้มยำแบบนี้ค่ะพี่แพน
โอ้เรียกว่าน่าสนใจมากแต่ละแบรนด์ที่เรานำมาก็ค่อนข้างตอบโจทย์ตลาดในส่วนของอินโดนีเซียได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ โดยงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานเลยเนาะที่เราได้มีโอกาสนำธุรกิจไทยแบรนด์ไทยที่มีศักยภาพค่ะ มาเปิดตลาดอินโดนีเซียกันค่ะ โดยแฟรนบิดนะคะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราอ่ะจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการพาธุรกิจไทยแบรนด์ไทยเข้าสู่ตลาดในระดับสากลค่ะ และสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะต้องขอบคุณ เราก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์ค่ะกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ดี ไอ พี ที ที่ได้จัดงานดีๆ เช่นนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ว่าอยากจะฝากเนาะสำหรับเจ้าของธุรกิจที่อยากจะพัฒนาธุรกิจไปในรูปแบบของแฟรนไชส์แต่ว่าไม่รู้จะต้องเริ่มต้นยังไงค่ะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เรามีบริการช่วยตั้งแต่ต้นจนจบเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ การพัฒนาระบบธุรกิจให้เป็นระบบแฟรนไชส์การจัดทำ เอส โอ พี แล้วก็การทำการตลาดเพื่อตามหาผู้ลงทุนค่ะอ่าแล้วก็สำหรับผู้ลงทุนเนาะที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องลงทุนแบรนด์ไหน ไม่รู้ต้องหาพื้นที่ยังไง อันเนี้ยสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อปรึกษาก่อนฟรีได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้เนาะทางเราขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ